เข้าแถวตอนเรียงหนึ่งปฏิบัติ ปฏิบัติ โอ้มีแต่ยูทูบเบอร์ เอาเข้าแถวตอนเรียงหนึ่งนับหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
นักเรียนทั้งหมดเข้าแถวค่ะ
ไม่ต้องไว้ไม่ต้องไว้นะตู้เออ
นักเรียนเข้าแถวค่ะ ถ้าใครไม่เข้าแถวเดี๋ยวโดนไม่แซ่เปียะเลย
ได้ครับได้คู่ยัง ได้คู่ยังเป่าลูกโป่งกันครับ เป่าเดี๋ยวเพิ่งได้คู่หรือยัง
เอานักเรียนทุกคนฟังอาจารย์ใหญ่นะคะ
เอาอย่าเพิ่งเป่าครับเข้าแถวกันครับเข้าแถวครับเข้าแถวหน้ากระดานหน้ากระดานหน้ากระดาน คู่แรกมาเชิญครับ เดี๋ยวอันนั้นจัดให้ เอาตากแดดนี่เลย รีบทำมันจะไม่ตากโดนนะ จับคู่มาจับคู่มาหนึ่งคู่สองคู่คู่ที่สาม คู่ที่สี่อยู่ไหนครับ บอลช้างมา คู่ที่สี่คู่ที่ห้าเข้าแถวตอนไปครับเป็นคู่ไปครับ เออ คมไปในเส้นนี้บอก ไอ้แซมมาดิ ซัดมา เอาให้ความร่วมมือนะครับเพื่อความสนุกสนานนะครับ อะไรบอที่เราพูดไทยนี่เลยพูดพูดเล่นเนี่ยเอมี่ไปลูก รัตนาพรคู่เอมี่
เฮ็ดจังไดล่ะวันนี้
ปวดผมแก้มแท้ๆไปแล้ว
อ่า ได้แล้วเอมี่คู่รัตนาพรรัตนาพรอย่าเพิ่งเป่าเขาจะให้เป่าอยู่ยอมเปรียบเทียบ อ่ะเอมี่มาคู่กับรัตนาพรตรงนี้ ไปไปอยู่ตรงนั้นไปรัตนาพรไปพูด
จองตัวนะครับ ช่องกลุ่มปิดนะครับรายวันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
ไปพูด เร็วๆ อย่าเพิ่งเป่าเดี๋ยวจะให้เป่าใหม่ อ่ะทีนี้ นับหนึ่งถึงสามนะครับ ให้เป่า มีรางวัลนะครับ ให้เป่าเสร็จ มัดให้เรียบร้อยใครเสร็จก่อนชูมือ
โอ้นี่ลักเป่าแล้วครับ
นะครับยูทูบเบอร์เป็นกรรมการ ฮัลโหล
ลักเป่าไว้ ลักเป่าไว้แล้วพี่น้องเอ้ยมึงดูลักเป่าไว้
เอาใหญ่ที่สุดเท่าที่ใหญ่ได้
เอาใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดเท่าที่ใหญ่ได้นะครับ เอาฟังสัญญาณ
เดี๋ยว
เบิ่งลูกสาวเป่าลูกโป่ง
หนึ่ง หนึ่ง สองสามไม่ให้ต้องแจกนะครับใครเสร็จก่อน รัตนาพรรู้สึกว่าคือพลังเหลือล้นเลยวะ
เสร็จแล้ว
เสร็จก่อนยกมือ ปล่อยมือด้วยนะต้องทำไม่ให้ไม่ให้ปล่อยเสร็จแล้วต้องมัดด้วยนะมัดไป <laughs> ใครเสร็จแล้วจับดากลูกโป่งนะครับรู้จักจับดากไหมจะได้รู้ว่า นั่นนะจับดากเออเอาพี่ยุทธเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มัดอะไร
จับดาก เอาสั้นนาทีบ่ว่ากันดิ อ่าโอเคเสร็จนะครับเสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว บอไปยัง เออ
เป่าแล้วก่อนหมูแต่มัดบ่ได้วะ
แล้วแต่ อ่า ทีนี้ ทีนี้นะครับ
เอาเปลี่ยนสีเหรอ
ใครที่เป็นยูทูบเบอร์ก็มาเป็น staff เนี่ยก็จับให้นะครับ ทีนี้ ให้ไปยืนตรงนู้นนะครับ เออไปยืนเสานู้น พูดละตรงเต้นพูดละไปยืนอยู่ตรงเต้นพูดละ ถอยไปครับถอยไปครับถอยมากันน่ะสี่คนเอออันนี้ได้หนึ่งทีม อันนี้ อันนี้ขาด นี่มา รัตนาพรมา ฮะ บริเวณไหนตรงกันไหนเพราะโจทย์น้ำแห้งเหรอปอกรมู ครบยังครบยัง ถอยไปอีกมาดิ ถอยไป ถอยไปอีกถอยไปอีกเอาเส้นนี้เอาเส้นนี้ เออถอยไปอีกอันนี้ซ้อมด้วยเนี่ย ถอยไปอีกลูก มีหูไหมลูก อันนี้ซ้อมซ้อมก่อน ทีนี้คนแรกหันหน้าหันหน้าหาคนที่สอง นะครับเราจะลำเลียงลูกโป่งด้วยการใช้หัวนะครับห้ามใช้มือประคองนะ มือจับที่เอวนะ ท่าเตรียมครับท่าเตรียม ลำเลียงลูกโป่งด้วยการเอาหัวอย่างเดียวนะฮะ เอาหัวครับเอาหัว เอาที่ยืนตากแดงดีโดนบ่คะ บ่ได้หูสองคน โอ้ยจันรวยเลย ไปเลี้ยวเขาตากแดดโอ้ยจันรวย เร็ว ดามาสิลงพอลูกเอ้ย เร็วๆฮะเตรียม คู่สองเตรียมพร้อมเลยนะครับ พอคู่หนึ่งมาถึงตรงนี้นะครับ คู่สองก็มาเลย ใครเสร็จก่อนคนนั้นชนะอ่ามีรางวัลนะครับ
เขตไหนเขตไหนเขตไหน
หนึ่งสองสาม
เอาเร็ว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 ขวางไว้พ่อ
อ่า อ่าทีนี้จิกให้แตกจิกให้แตกคู่สองมาเลยครับ
ยิงให้แตกยิงให้แตกเอ้ยเอ้ย
ไม่ใช้มือครับอียังนะอียังนี่โอ้
เอา
ยอันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อม
เอ้
อ่า
ยซ้อมนะครับซ้อม
แต่ว่าจริงๆเราอยากให้เล่นด้วยกันแต่สุดท้ายก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละส่วนมากก็มีแต่ YouTube <laughs> มันเลยไม่โหนหรือยังไง หรือ
เอามือให้ลูกสาวชนะแน่
อ่ะ
นั่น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 
ไม่อันนี้เราจะไปเล่นกันที่วัดไหมถ้างั้นถ้าเล่นที่วัดก็มีแต่คนไทยอีกคือเรา
ห้ามถ่าย
อะพูดเลย
ไม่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 ต้องจับกลุ่มต้องแบ่งกลุ่ม
เออเดี๋ยวถ้างั้นเจอกันที่วัด
โอเคซ้อมซ้อม
เออ
ทุกคนต้องแพ้ลูกสาว
เรากับโบเมนมิสมีกันแล้วกันแต่ว่าจริงๆอยากให้เราให้ความร่วมมือนะครับถ้าเราไม่ให้ความร่วมมือกิจกรรมทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นไม่ได้เป็นว่ามันก็ไม่หนุกนะครับโอเคเสร็จนี้เดี๋ยวขอประชุมจิตอาสาที่จะช่วยจะแบ่งหน้าที่นะครับเพื่อเย็นนี้เราจะได้ทำงานเลยเนาะโอเคครับ
ยิงแตกก็ยิงแตกก็ยิงแตกก็
โอ้เพลงนี้ลิขสิทธิ์แท้ในเจ้าของเพลงเพื่อนเพลง
เจ้าของเพลงเป็นบ่ยอมเลย
เออมาครับมาพี่เต๋าอยู่ไหน
ไว้ลงเข่าเจ้าของพ่อ
อันนี้มาแค่นี้เอาเอากันแค่นี้แหละเสร็จหรือไม่เอาลง
แตกไม่แตกแตกก็แตกแก้มแตกก็ บอยู่นิ่งเลยกล้องหมุนเลยล่ะเนี่ยก็โลกก็โลกเหมือนหมุนนั่งบอยู่
หน้าแดงหมดแล้วดิ
สวัสดีครับพี่สอนทะเบียนครับผม อ่านะ ทีมงานเจวันเจดูครับพี่น้องปองปายห้ามือนี่ห้ามาตุ่มมาห้อมอยู่บ้านอีหลานะครับบุญกฐินมาเอาบุญกัน อ่า อ่า อ่าการเอาบุญเอางานนะครับไม่มีการเอาบุญ อ่า
เพราะว่านั่นนั่นฮอดย้ำนั่นเพราะกีฬาไปนะเพราะ
โอเคครับฝากคลิปนี้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
จังหวะเราขายอยู่ จ้าไปอยู่วัด